มาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับทางด้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้ให้ความรู้เรื่องของการบันทึกข้อมูลแล้วก็การทดลองใช้ระบบบัญชาการของหน่วยงานในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่ารวมถึงฝุ่นควันในขนาดเล็กนะครับที่เขาเรียกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ ทางด้านนายพงบุญปองทองรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้เปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการการบันทึกข้อมูลและทดลองใช้ระบบบัญชาการดับไฟป่าของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับ โดยมีทางด้านนายจงคล้ายวรพงศธรรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นระดับผู้อำนวยการสำนักถึงระดับปฏิบัติการก็มาเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยมีนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และก็เจ้าหน้าที่ของสำนักงานบริหารนโยบายของนายกรัฐมนตรีก็มาให้ความรู้มาบรรยายพร้อมทั้งแนะนำโปรแกรมในการจำลองสถานการณ์ไฟป่าสาธิตแล้วก็การฝึกสอนใช้ระบบบัญชาการเหตุการณ์ดับไฟป่านะครับพร้อมทั้งทดสอบแล้วมีการสาธิตการบันทึกข้อมูลระบบบัญชาการเหตุการณ์ดับไฟป่าผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่เขาเรียกว่าแชทบอทนะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฟร์แมน ที เอช ดอท คอม ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพระบบบัญชาการดับไฟป่าให้มีความเป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะทางด้านรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เปิดเผยว่ามาตรการในปีนี้จะเข้มงวดมากยิ่งขึ้นค่ะในการแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่า รวมไปถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเน้นในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งกำเนิดค่ะ โดยใช้มาตรการการควบคุมทั้งในพื้นที่ป่านะคะ ส่วนในพื้นที่เมืองทั้งปัญหาการจราจรโรงงานอุตสาหกรรม พื้นที่การก่อสร้างให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นค่ะ
ก็ถือว่าทุกฝ่ายก็พยายามที่จะหาวิถีทางหาแนวทางนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งเป็นการใช้เทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยเสริมเพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่านะครับ